สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Jossy Berry นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมีการเห่อแกะกล่องซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเห็นจากภาพหน้าปกกันไปแล้วนะคะทาดาวันนี้นะคะเราก็จะมาเห่อแกะกล่องน้องถุงแดงถุงนี้นะคะ ชื่อว่า Cartier นั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยเป็น Cartier ชิ้นแรกในชีวิตของพี่จอยเลยนะคะ oh my god คือจะบอกว่าในชีวิตนี้ยังไม่เคยมี fine jewelry มาก่อนนะคะ ก็ชิ้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น fine jewelry ชิ้นแรกของพี่จอยเลยก็ว่าได้ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปนะคะ เดี๋ยวนี้บอกก่อนเพราะเดี๋ยวน่าจะมีหลายคนมาถามนะคะ ลิปสติกที่พี่จอยใช้วันนี้จริงๆเป็น lip tint นะคะของ Tree Concept นะ ชื่อว่าสี Youth Coral นะคะ Youth Coral สีสวยมาก oh my god ดูสิ คือพี่จอยอ่ะชอบมาก พอทาวันนี้เรารู้สึกว่าแบบดี มันให้ลุคที่แบบดูสดใสก็อ่อนวัยมากเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงช่องคำบรรยายนะจ๊ะ โอเคเรากลับมาที่น้อง Cartier กันนะคะ คือจะบอกว่าชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่พี่จอยอ่ะมองมานานมาก คืออยากได้แบบน่าจะราวๆสอง สองถึงสามปีได้แล้วนะคะแต่ว่าไม่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น fine jewelry เนี่ย ราคาเขาจะค่อนข้างแรงกว่าพวก fashion jewelry อะไรเงี้ยว่าแล้วเดี๋ยวพี่จอยขอหยิบแป๊บนึง คือลืมใส่จริงๆวันนี้กะว่าจะใส่ตัวนี้ด้วยก็คือจะใส่เทียบให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้เป็นของ Fendi นะคะ ทุกคนที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็จะใส่แบบนี้เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอยค่อยใส่ดีกว่า เดี๋ยวแกะกล่องเสร็จแล้วเออไม่เป็นไรหรอกใส่ไปเลยก็ได้เนาะเอาไงดีใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะคะ ก็เป็น Fendi นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูด้วยว่าความ fine jewelry กับความที่เป็น fashion jewelry เนี่ยมันต่างกันยังไง ซึ่งจริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามพี่จอยใน Instagram หรือว่า Facebook หรือว่า TikTok อะไรเงี้ยจะเห็นว่าพี่จอยได้โพสต์เป็นคลิปแบบเห่อแกะกล่องสั้นๆไปแล้ว และก็ได้เอาไปใส่มาเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ซื้อมานะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วนะคะ คือเอาไปใส่ที่ทะเลแล้วก็เอาไปขูดกับไม้หินอ่อนอะไรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ดูด้วยนะว่าพอใช้แล้วเป็นยังไงความทนทานความประทับใจอะไรเงี้ยคือจะไม่ได้เห่อแกะกล่องอย่างเดียวก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูรวบยอดในคลิปนี้เลยนะจ๊ะโอเค ก่อนที่เราจะไปดูของที่อยู่ข้างในนะคะ พี่จอยจะให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ ก็เขาจะให้มาเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ certificate นะคะ ก็จะมาเป็นกระดาษแข็งสีแดงแบบนี้ข้างหน้าเขียนว่า Cartier ข้างหลังก็จะมี Cartier แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พอเปิดออกมาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ออกมาจากช็อปไอคอนสยามนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้ให้ดูไกลๆแล้วกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมีลายเซ็นของคนที่ขายนะคะ คนที่ขาย เออจำชื่อไม่ได้ช่างมันเถอะโอเค ทีนี้เรามาดูกล่องข้างในกันนะคะ กล่องของเขาเนี่ยจะมาเป็นถุงของเขาจะมาเป็นถุงสีแดงแบบนี้ แล้วก็จะมีการผูกริบบิ้นนะคะสองฝั่งเล็กๆ น่ารักประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยย้ายมาไว้ฝั่งเดียวกันจะได้หยิบของออกมาได้นะคะ ทาดา และนี่ก็คือสิ่งที่เราซื้อมานั่นเองนะคะ ตัวกล่องเนี่ย อันนี้จะเป็นกล่องด้านนอกนะคะ ทุกคนจะมาเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มี detail เขียนไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็พอเราเปิดออกมาเนี่ย ชืบแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะเจอกับอีกหนึ่งกล่องที่อยู่ข้างในนะคะ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่เก็บตัวจิวเวลรี่อยู่นะคะ สวยมากดูดิ พี่จอยอยากให้ดูลาย เขาจะมีความแบบฉลุสีทองตรงเนี้ย ซึ่งมันสวยมาก แล้วความทองกับแดงเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบเป็นคลาสสิกของ Cartier มากๆเลยอะเนี่ย เวลาถือแล้วรู้สึกว่าแบบ สวยหรูดูแพง ซึ่งก็แพงจริงๆนะคะ วิธีการเปิดเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะมีเป็นเหมือนกระดุมตรงนี้นะคะ สีทองเราก็กด ชึบแล้วมันก็จะเด้งออกมานะคะทาดา และเราก็จะเจอกับน้องแหวนนะคะ ซึ่งแหวนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นตะปูหรือว่ารุ่น Just un Clou นั่นเองนะคะ อันนี้พี่จอยที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นแบบ slim นั่นเองนะคะ ก็เอ้ยไม่ใช่ slim เขาเรียกว่า small นะคะ เออในเว็บไซต์จะเขียนว่า small หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเป็นรุ่นบางนั่นเองนะคะ คือจะมีความบางแบบนี้นะคะ แล้วก็สีที่เลือกมาเนี่ย อันนี้จะเป็นสีเอ่อ yellow gold นะคะ พี่จอยจะชอบ yellow gold เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยเป็นผิวที่ อมเหลืองมากกว่าอมชมพูอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าใส่ yellow gold เนี่ยมันจะขับกับผิวเรามากกว่า เดี๋ยวขออนุญาตถอด Fendi ออกก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ให้ดูนะคะ ทองอันนี้เนี่ยจะเป็นทอง สิบแปด เค นะคะทุกคน ราคาตอนนี้นะคะ เขาเพิ่งจะปรับราคา คือพี่จอยอะไปซื้อวันที่ เจ็ด พฤศจิกาใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นวันเกิดของเรา แล้วเขาปรับราคาวันที่หนึ่ง ก็คือได้ราคาใหม่นะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ซึ่งต้องบอกว่าราคาเก่าเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย เขาปรับขึ้นมาแค่ หนึ่งพัน บาท ซึ่งต้องบอกว่า เป็นการปรับราคาที่น่ารัก ก็คือเรามีความรู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้ปรับแรงจนเกินไปนึกออกปะมันเป็นการปรับราคาที่โอเคเรารับได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่าใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยอ่ะ พี่จอยมีความรู้สึกว่าแบบ สวยงามมากๆ ไซส์อันนี้นะคะ จะเป็นไซส์ ห้าสิบหก นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับมือผู้หญิง แต่ว่าเราเป็นกระเทยเนาะ เออ มันก็จะใหญ่นิดนึง เพราะพี่จอยจะเอามาใส่นิ้วชี้ แล้วก็อยากจะใส่นิ้วกลางให้ได้ด้วยนะคะ ก็คือใส่ได้ทั้งสองนิ้วเลยนะคะ แต่ว่าเวลาใส่เนี่ย เอส เอ เขาจะบอกว่าให้เราแบบกำมือแบบนี้นะคะ สังเกตดู พอกำแบบเนี้ยก็คือจะรู้สึกว่าแบบมันไม่กด เพราะว่าเอ่อดีไซน์ที่เขาเป็นหัวตะปูนะคะ ตรงหัวเนี่ย มันจะมีความกดลงไปบน ผิวของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเวลาที่เราใส่เป็นนานๆแล้วมือเราเกิดบวมขึ้นมาเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่สบายได้นะคะแต่ว่าไซส์นี้ต้องบอกว่า จริงๆพี่จอยอะรู้สึกว่ามันแอบหลวมนิดๆอาจจะเพราะว่าวันนั้นอะที่ไปอะ นิ้วเรามันน่าจะบวมกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งพอพอใส่แล้วรู้สึกว่าแอบหลวมเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าเวลาใส่อะมันจะมีเอียงๆแบบเนี้ยเฉียงๆอย่างเงี้ย เกิดจากน่าจะเกิดจากการที่มันหลวมอะมันก็เลยจะมีความเฉียงๆแบบนี้ซึ่งพี่จอยอยากให้มันมันตรงแบบนี้มากกว่านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางครั้งเวลาที่นิ้วเรามันบวมขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้รู้สึกว่าแบบไม่ไม่อึดอัดนั่นเองนะคะหรือว่าไม่เจ็บเนาะเพราะตรงหัวเนี่ยมันจะกดไปบนเนื้อของเราอย่างที่บอกแล้วก็เขาบอกว่าเวลาใส่เนี่ยให้ลองสะบัดเนี่ยพอสะบัดอ่ะมันจะมีความแบบ เลยออกมาแบบนี้นิดนึงนะทุกคนเห็นไหมแต่ว่ามันจะยังไม่หลุดคือถ้าเกิดว่าหลุดเนี่ยไม่โอเคละไม่ดีละเนี่ยเกือบหลุดแล้วนะเห็นไหมเนี่ยออกมาอย่างนี้แล้วอะ คือพยายามอย่าให้มันหลุดจริงๆพี่จอยคิดว่าห้าสิบห้า น่าจะดีกว่านี้น่าจะกำลังดีแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเผื่อในอนาคตถ้าเกิดว่าเราอ้วนขึ้นหรืออะไรเงี้ย เออทำไมวันนี้นิ้วทำไมวันนี้นิ้วไม่บวมก็ไม่รู้ปกตินิ้วมันจะใหญ่กว่านี้เออแต่วันนี้รู้สึกว่านิ้วนิ้วมันไม่ค่อยบวมเท่าไหร่พี่จอยก็เลยรู้สึกว่าใส่แล้วมันหลวมนิดๆนะอันนี้ข้างซ้ายเดี๋ยวเราลองมาใส่ข้างขวาดู ข้างขวานิ้วจะใหญ่กว่าข้างซ้ายพี่จอยมีความรู้สึกว่าเวลาใส่ข้างขวาแล้วรู้สึก รู้สึกไม่หลวมเท่าข้างซ้ายนะคะรู้สึกรู้สึกว่ามันพอดีกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเราอะด้วยความที่เรารู้สึกว่านิ้วมือข้างซ้ายของเรามันเป็นนิ้วที่มีความเรียวแล้วก็สวยกว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเวลาใส่แหวนสวยๆอะเราอยากจะใส่ข้างซ้าย เพราะว่ามันทำให้แบบ ส่งเสริมให้นิ้วของเราดูสวยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะจ๊ะก็อ่ะเอาให้ดูอีกทีนึงก็คืออย่างที่บอกเนาะว่าเป็นชิ้นที่พี่จอยอะมองมานานมากๆเดี๋ยวขออนุญาตใส่ Fendi ด้วยก่อน ใส่ Fendi คู่กัน Fendi จะใส่ไว้นิ้วนิ้วกลางแล้วก็ตัว Cartier ใส่ไว้นิ้วชี้นะคะก็อย่างที่บอกว่ามองมานานแล้วไม่ไม่กล้าซื้อเพราะว่าด้วยราคาแกสี่หมื่นสามพันอ่ะคือจะบอกว่าได้กระเป๋าใบหนึ่งแล้วนะนึกออกไหมแล้วเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเงินสี่หมื่นเราไปซื้อกระเป๋าดีกว่าซึ่งก็ไปซื้อมาหลายใบแล้วในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมซื้อชิ้นนี้สักทีจนในที่สุดที่ซื้ออันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ซื้อเองด้วยนะก็คือมีเอ่อมีพี่ชายที่แสนดีนะคะก็คือมีคนซื้อให้พี่จอยเป็นของขวัญวันเกิดนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเออนั่นแหละก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีคนซื้อให้อ่ะ แล้วเราจะกล้าซื้อไหมก็ยังไม่รู้นะแต่จะบอกว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ยคือรู้สึกรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดอะที่เลือกชิ้นนี้เพราะว่าใส่ตลอดเลยเวลาออกไปข้างนอกเวลาไม่ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะแมทช์กับเสื้อผ้าของเราได้ได้ทุกๆแบบนะคะแล้วก็พี่จอยอะเอาไปทะเลมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าไปขูดกับไม้หินอ่อนถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆอะซึ่งพี่จอยคิดว่าในกล้องอะมองไม่เห็นแน่นอนเพราะว่า แค่เราดูแบบดูด้วยตาเปล่าก็แทบจะมองไม่เห็นแต่ว่าตอนขูดเนี่ยต้องบอกว่า ขูดแรงพอสมควรนะคะทุกคนขูดแบบกรึกอย่างนี้เลยตรงช่วงบริเวณหัวนะคะถ้าเกิดว่าใช้มือลูบแบบเนี้ยจะรู้สึกได้ว่าแบบ มันจะมีความแบบไม่ smooth อะแต่จะบอกว่าด้วยความที่ข้อดีของ Fine Jewelry เนี่ยเขาเป็นทองแบบเป็น solid gold อะทุกคนก็คือเป็นทองทั้งหมดเลยนะคะไม่เหมือนกับ Fendi เดี๋ยวพี่จะให้ดู Fendi สังเกตดูว่าช่วงเนี้ยถลอกแบบ ถลอกไม่พอนะเห็นไหมว่ามันเป็นสีเงินเงินอ่ะก็คือทองที่เขาเคลือบไว้ข้างนอกอ่ะมันมีความหลุดออกไปนะคะเห็นไหมซึ่ง Fendi เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวงนะที่พี่จอยมีความรู้สึกว่า ซื้อมาคือไม่ผิดหวังเพราะว่าใส่ตลอดคือใส่ใส่แทบจะทุกครั้งที่ออกจากบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถึงแม้ว่ามันจะถลอกหรือว่าเป็นรอยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราตั้งใจจะซื้อมาใส่แบบเป็น everyday ก็คือเหมือนกับเอ่อตะปูวงนี้เลยก็ตั้งใจว่าจะซื้อมาเป็น everyday เหมือนกันถ้าเกิดว่าในอนาคตเป็นรอยหรือว่าถลอกหรือนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยพี่จอยก็จะพยายามทำใจ ว่าแบบเออไม่เป็นไรเพราะเราตั้งใจจะซื้อมาใส่เป็น everyday อาจจะเป็นรอยบ้างถลอกบ้างแต่ก็เราก็ต้องทำใจไว้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งพอเอามาใส่คู่กันแบบนี้แล้วพี่จอยรู้สึกว่าแบบเห็นไหม แกมันสวยมากแล้วมันเข้ากันมากๆเลยนะตัว Fendi เนี้ยมันจะมีความคล้ายกับเอ่อ Cartier ที่เป็นรุ่นตะปูที่แบบฝังเพชรรอบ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 นะคะซึ่งวงนั้นราคาแพงมาก ไม่สามารถซื้อได้แน่นอนแต่ว่าตัว Fendi เนี่ยเราได้มาแค่ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่จอยอยากจะบอกนะว่าความรู้สึกเวลาที่ใส่ตัวที่เป็น Fine Jewelry อ่ะคือเราก็จะรู้ว่า Fine Jewel อ่ะมันแพงกว่าเยอะมาก หมื่นสามพัน กับ สี่หมื่นสามพัน อะไรเงี้ยนึกออกไหม มันก็หลายเท่าตัวนึกออกปะแต่ว่าความรู้สึกของพี่จอยนะหลังจากที่ได้มาแล้วใส่อ่ะเรารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้มีความอาจจะความรู้สึกของเราเองนะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันวิเศษหรือว่าแบบมันพิเศษไปมากกว่าตัวที่เป็น เอ่อ Fashion jewelry อ่ะมันก็มันก็เหมือนกันและดีไซน์ความสวยมันก็สวยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะในความรู้สึกแล้วเนี่ยถามว่าในอนาคตเราจะซื้อ Fine Jewel เพิ่มไหมก็อาจจะซื้อแต่จะซื้อเฉพาะชิ้นที่เราแบบรู้สึกว่าเราชอบในดีไซน์ของเขามากๆจริงๆนะคะแต่จะไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาเป็น Fine Jewel เขาเป็นแบบทองแท้ๆหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยพี่จอยมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างไปจาก Fashion jewelry นะคะซึ่งในอนาคตก็คิดว่าน่าจะซื้อตัว Fashion jewelry มากกว่า Fine Jewelry อยู่แล้วเพราะว่าราคามันถูกกว่าแล้วเราประหยัดเงินได้มากกว่าอันนี้คือความคิดนะตอนนี้นะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนใจหรือเปล่านะจ๊ะโอเคค่ะสุดท้ายนะคะเรามาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะว่า ควรไหม ควรซื้อไหมคือแหวนแบบเล็กมาก ในราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเนี่ยคือมันคุ้มค่าไหมนะในความรู้สึกของพี่จอยนะในแง่ของความคุ้มค่าที่ว่า จ่ายในราคานี้แล้วได้ทอง ซึ่งปริมาณทองเนี่ยมันพี่จอยไม่รู้ว่าเท่าไหร่สลึงหนึ่งถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พี่จอยมองว่ามันไม่ได้คุ้มเลย ถ้าในแง่ของความคุ้มค่าที่ว่าเป็นแบบเป็นทองแลกกับจำนวนเงินที่จ่ายไปนะคะแต่ว่าในแง่ของความที่ว่าเราซื้อมาแล้วเราได้ใช้ได้ใส่จริงได้ใส่ทุกวันแล้วตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตะปูนึกออกปะว่าเขานำดีไซน์ของตะปูอ่ะซึ่งตะปูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเบสิกมากๆแต่ว่าเอามาอยู่ในรูปแบบของ fine jewelry ซึ่งยกระดับให้มันดูแบบดูมีความหรูมีความชิคแล้วก็ในขณะเดียวกันคือเราสามารถที่จะใส่ได้ทุกวันเป็นแบบเป็น everyday อะไรเงี้ยซึ่งพี่จอยมองว่าตรงนี้แหละคือความคุ้มค่าของเขาแล้วก็ต้องบอกว่าเขาขายความเป็น Cartier ด้วยขายแบรนด์ของเขาด้วยนะคะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันเป็นดีไซน์ที่เรารู้สึกว่าชอบเหมาะกับเราแล้วเราคิดว่าเราจะใส่ได้ทุกๆวัน อันเนี้ยก็คือคุ้มสำหรับพี่จอยนะ ในการซื้อมาใส่ในครั้งเนี้ยพี่จอยมองว่าส่วนตัวแล้วคุ้มนะคะเพราะว่าเรามองภาพออกเลยว่าแบบ วงเนี้ยได้ใส่ทุกวันแน่นอนทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเบลอแล้วแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะคะที่จะมารีวิวในวันนี้ก็เอาเป็นว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวพี่จอยจะมารีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าผมยุ่งหรือเปล่านะคะโอเคคลิปต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายวันนี้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตก่อน ผมยุ่งอะคือจะบอกว่าอันนี้พี่จอยสั่งออนไลน์มาอีกแล้วนะคะ ใหญ่ไหม กล่องใหญ่มากอันนี้เป็นของ Versace นะคะ ซึ่งอยากจะถามว่าเพื่อนๆอยากดูไหมถ้าอยากดูกดหนึ่งถ้าไม่อยากดูกด ถ้าไม่อยากดูไม่ต้องกดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะถ่ายเหอะแกะกล่องอันนี้เลยซึ่งเป็นแบบเป็น real unboxing จริงๆเพราะว่าสังเกตดูได้ว่ายังไม่ได้เปิดนะคะก็เอาเป็นว่าก่อนที่จะดูคลิปนี้ ไปที่ Versace ก่อนเลยเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท versace ดอท คอม เพราะว่าตอนนี้เซลล์อยู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าช้าเดี๋ยวของมันจะหมดนะจ๊ะแล้วก็ไปกดซื้ออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะจ๊ะโอเคทุกคนวันนี้พี่จอยขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปนี้คลิปต่อไปอันนี้คือแบบรวดเร็วเลยนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย